สบายดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า ได้น่ะสอนกันมานะฮะ
เอ๋ Good morning
อันนี้มาแต่ไสอันนี้
มาแต่นา
บ่
สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีตอนเช้าพี่น้องจ๋า
สบายดีป้าลุง
เจ้าสิไปไส
มื้อ
จะบอกให้ว่าท่านว่านมเถอะ
พากันลงใส่บาตรพี่น้อง มื้อนี้วันพระ
ไม่เอาไอ้ถ่า
ศีลสิบห้าค่ำแล้วก็
อัน
สิลงอัน ใส่บาตรพอเป็นมื้อออกพรรษาเนาะวันที่สิบสาม
แม่น
ห้าก็ออกมาเอาข้าวอยู่หน้าปะ
ปะ
ถ้าใส่แล้วก็ออกไปดำหน้าเขาเจ้าดำหน้าถ่าแม่สลอก็บ่ได้ลงดอก
แม่น แม่น เราเป็น
เพราะว่า มื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษานะเราก็ซื้อเทียนคู่หนึ่ง
แม่น
ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรือง
<laughs>
เอาไว้เทียนพี่น้องเข้าพรรษาคู่หนึ่ง
เนาะ ปะ
มาเด้อจ้อยมาเด้อ
ลงใส่บาตร
หิวข้าวเพิ่นว่า
ฮะ
ขนมขนมไม่กินเด้อหิวข้าวแล้วตื่นแล้วก็ตื่น
หิวข้าวนะ โอ
แต่บ้านเรามันใส่แต่เช้ามันหลายคนบ่หลาย
้ ปะ เอาลง สิขี่รถใหญ่หรือย่างเขาย่างเลย ย่างไปเด้อหำ โตบ่รู้บ่ <laughs> ฮะ
ใกล้ขี่รถใหญ่ได้เด้อเปลืองน้ำมันเด้อ
รู้อยู่
ไม่
นมขนมนี่ลงไปกินอยู่พุ่นเด้อ เห็นบ่
ขนมตก
เอ้า
อืม
ไม่ยอมมันเขาหมักไป
เดี๋ยว
หิวข้าว ไป อยู่บ้านเราหิว
<laughs> สิไปฮู้ว่าสิไปใส่บาตรก็หิวข้าวบัดนี้เอ้า
ขี่รถจักรลงจังไว้มาช่วย
ไป
แม่
ขี่รถจักรลงมันจั่งไว
ด้วยอีหอมเสียหนังนะนะ
ไปมาช่วยเด้อ
ไป
ไปครับ
ข้อยขับก็ได้
ไม่อ่อยครับ
มาข่อยครับ ฝนตกคืนแห้งแห้ง
เขาใส่อยู่น่ะ
บ้านเฮามันคนบ่หลาย จะใส่แต่เช้าสี่ห้าคนช่วงนั้นเป็นช่วงดำนาแฮ่งคนบ่หลายแฮ่งเงียบ นี่ใช้ได้ขอดหยังอะ มื้อนี้มื้อเข้าพรรษาพี่น้องก็เลยลงมาใส่ปกติวันศีลเพิ่นสิลงไปใส่ทุกมื้อทุกศีลเพราะว่าแม่เพิ่นเสียเพิ่นสิมักลงไปใส่
อร่อย อืม
แม่เพิ่นเสียได้ปีที่สองแล้ว อย่าเข้าเด้อหอม ออกมา เข้าไปทำเข้าไป
เข้ามาครับ
เอาย่าง
ย้านอิหยัง
กันมา
คือเดี๋ยวเข้าวัดแล้วย้านหยังพอ
นะ
ทำ ทำ กินไม่นมกับขนมเฮาหิวข้าว
ยังก็
เฮาหิวข้าว บาตรใส่นำกันกับแม่อ้อยเด้อ
ปฏิละกัน ปฏิละกนังปฏิกละกนังปริ
นั่งลง
นี่พี่น้องคน
โยสนังสนังสนัง
บ่หลาย
ปริสังสปะระ สนัง ปาริสุทธังปมมาจายันตยังปาสเสโนโอกาสารัตนังกโลมา
พ่อบ่แป๊บเป็นสารวัตรวัด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสั มพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นบไปไว้นบคือเอื้อย
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะตันติตวานโนกะ นาโลกาสุปังอธิคเน
เฮาก็สิอธิษฐานแล้วก็ไปใส่ใส่นำกันกับอ้ายเด้อเจ้าเด้อ
ยะ นาโลสัมปัญโย มหากรุณิโกนาโทหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสภาปโตสโพธิมุตตมัง วาลังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุไสยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันติวัตโนเอวังตวัง
มันคนบ่หลายอยู่ในวัดมีพระองค์หนึ่งกับ
วิสโยโหหิสยสุสยมังคะเล
เณร พี่ย่างกดไอ้อ้อยพี่
อปราชิตาปลังเกสิเตปทวิโมคะเล
เอ้าอันนั้นคือบ่ปรุงไว้นมกับขนมเจ้า
อาภิเสเกสาปพุทธานังนักปัปปะโตปโมทติสุนักันตัง
ไปปรุงไว้ไว้พุ่นบนเจ้านั่งพุ่น
สุมังคลังสุภาปตังสุโหทิตังสุขโนสุมุตโตจาสุนิทังพมจาริสุ
เริ่มติดไอ้อ้อยแล้ว อยากลงมานำ
ปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตาวาลลาพันตเถ
เอาเงินเด้อค่ะ
ปทากิเน
เอา
ภวันตุสาพมังคลังลังคันตุสาปเทวตาสาปทุทานุภาเว
ใช้นำกันเอาขนมใส่บัดนี้ ข้าวใส่พร้อมกัน
นะ สันทาโสทีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลังคันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนะ สันทาสุทีภวันตุเตภวันตุสาพมัง
แต่อยากหลงอยากลืม ถ้าเฒ่าก็เฒ่าจนหลงจนลืมก็ยากแน่แล้วก็เขาเฒ่าเนาะ
แล้วล่ะข้าวหอมนอนเฝ้า
เขาเอาแต่ผู้เฒ่าไปเป็นที่รอนคงบ่เอาผู้หนุ่มผู้น้อยแน่ไปจับใส่ผู้เฒ่าละห้อยลงแล้ว
เฮาสิถวายเทียนเนาะ คู่หนึ่ง
ว่าน่ะเนาะ อ่าอันนี้ได้ก็ลงแหละเพราะว่า
มื้อนี้เป็นวันเข้าพรรษาเนาะวันที่สิบสาม เอาไปไหมเอาไปลุงไข่ไหม
ได้ลุงไข่เอาไปนะ
เด้นะพ่อบ่แป๊บนั้น ก็ไปถวายไปเคียนให้เพิ่น
ใส่เรื่องเดียว
เฮ็ดอะไรถวาย ฮะเคียนเอง เจ้าให้เคียนเอง
คือไม่นั่งหัน
เอาล่ะ ฮะ
แล้วเพิ่นอันนั้นก่อน
อืมเคียนผ้าขาวแล้วเอาจังเคียนน้ำลัง
เอาไปคือว่าเขา
กินนะแม่ว่าหิวข้าว
ได้หิวข้าว แล้วเราสิกินก่อนมันบ่ได้เด้ หิวข้าว
มีใส่บุตรบาทดิ
หิวแห้งหิวมาใส่
อ่ะกราบไปนมนมนมมานม ทำนบไปนบน้ำเอ้ย ถวายเทียนพี่น้องจ๋า เคียนโดยตัวเอง ท้องเพิ่น
ยะถาวลิวหาปุ
หยาดน้ำทำหยาดน้ำเอื้อยมัน
ยะถามณิโสติละโสยะถา สันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวันภวันตรายโยสุขีติคายุโกภกะจมิเปตานังปฏินังคตาบุเพกตา
จับเอาจับ
สลังไนรุนังวาโตโกวา ญาวัญญาปาลิเทวนานาตเปตานามัทยาเอวังติสันติญาตโยยันตโกทักขินาตินาสังกมิสุปฏิติตาติกาลตังหิตายาสา ทานาโสปะกัมปติโสยติสัมโมจาอายังนิทัสสิโตเปตนาบุสจากตาอุลาลาปารัญจภิกุณามโนปฏินังสุเมปุญญังปัสสุตัง อานาปะคันติ
สาธุ
นี่หน่อยนะใส่ตะกี้นะใส่ค่อยก็ค่อยตะกี้ปักไม่ใส่ แน่นอน
อ่ะกราบกราบมานี่ กราบ กราบสามเทื่อ
กราบไว้ค่อย
กราบไม่ลูกกราบสามเทื่อไว้
ไว้
ไปประหยัดน้ำจังเมื่อปะ ข้าวเมื่ออันดำหน้าพี่น้อง คนเฮือนก็ดำหน้าถ่าย
ไม่ร้อยเป็นร้อยตะกี้ใช่ไหม
กล้องเอ้ยจ้าเป็นหยังทำยึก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 อยู่ โทรศัพท์สลอยตกลงขี้ตมมือวานนี่ สองเถื่อ ตกลงน้ำให้หน้า เป็นยึกยึกยักยักอยู่ สิได้เอาไปแปลงนะพี่น้องหลายคนสิว่าโทรศัพท์สลอยเป็นหยังเด้ลายหูลายตาเด้ หยาดน้ำ
นี่ไอ้ไปกวนมันขั้นมันครับ ไปร้อยตะกี้ชั่วโมงเฮียนอยู่ในโรงเรียนในนี่ที่ว่าลงมาเล่นแล้วกูพวกแหล่นไล่กันเลย งามเรื่องของละครังเอ้า มันที่มีสามสั่นเลยลอย มีสั่น
สาธุ
สาธุ
เอาบุญน้ำกันพี่น้องว่าเป็นมือเขาพรรษาเนาะ
แม่น
ไป
ไปลอยตะกี้หอระฆังนะมี
ออกไปดำหน้าต่อ
อื้อ
สามสั่น มันมีสอง
ปะ
แม่นบ่
ย่างได้
ใครสิครับเอื้อยครับเนาะ
ให้ทำบ่ขับวะ
อ้ายกับเอื้อยนะฮะ
ฮะ
ไปร้อยครับ
ให้ไผขับบ่ทำให้ไผขับเจ้า
อัดสามอัดสี่ของเขาหอมเลย
อัดสี่
มาเขามาเมื่อไรจะมาจ่ายค่าไฟเนาะค่าไฟมาเลยพี่น้อง
แม่น
ว้าวขี้ตัวหมดดอกไอ้ว่าหิวข้าว
ตัวอยากได้ขนมบ่นี่หรือหยัง มันทำ ใส่บอกหิวข้าวหันมาเบิ่งดู กินแหละ
อืม
หันหลังอยู่เลย <laughs> หันหน้าเบิ่ง <laughs> แซ่บบ่
บ้านบ่ใหญ่เนาะ ประมาณสิบคนแหล้วมาใส่มา
แม่นประมาณสิบคน
แล้วก็เป็นยามไร่ยามนา เจ้าลงดำนาเบิด
แม่น เตรียมตัว
ก็เป็นคนครับ
ใครจะเป็นคนขับ อัดสี่
สวยเลย
ไป
กินข้าวอีกแล้วนี่
แม่น ฉันลงไปดำนา ดำนาต่อ
คุณทำอะไรลูก
ขึ้นหามขึ้น ขึ้นไหมหอม พูดลูกสาวอัดสี่ <laughs>
ซ้อนสามอันตราย
อันนี้นะ ขาดบ่ได้อันนี้ไปใช้มันขึ้นรถอันนี้ เย้
เออ
ไป ว้าวอัดสาวนี่
อาสี่
อัดสี่ แต่นั้น
เขาไปเรียนกับวัด
แต่แต่แต่
พากันสุขกายสุขใจพี่น้องไปดำนาต่อกันหัวเป็นวันพระเนาะ
สุขกายสุขใจดำหน้าต่อ
ดำนาแล้วจะพาไปทำบุญ
แม่น
ทำบุญเก้าวัดเนาะพี่น้อง
โอ้ยวัดบ้านเฮามีหลายแป๊บเดียว
แม่นเรียนเรียนกัน
บ้านเฮามันติดกันอยู่แล้ว
ไปเปลี่ยนเครื่องแล้วก็สอกไปดำนา
แม่น
ส่งคนดำนาค่ะ
ลงดำแล้วอยู่บ่นี่
ยังอีกจักวัดร้อยได้สิบเจ็ดเก้าวัด
มาแล้ว
นั่นแล้ว แล้วเวียกแล้วงานพุ่นน่ะ
เปลี่ยนเครื่องจังออก ออกกินข้าวเลยจังลง
แม่น
ที่รถง่ายยก
โอ้มีเงินเติมน้ำมันด้วยลูก เมื่อคืนนี่ฝนตกแน่พี่น้อง
โอ้ยมากับไปไล่ไก่เลย
ขึ้นตะดำหน้าเพราะว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกบักแห้งๆหนึ่งตอนดำมันแดดทำไมหัวจีเนาะ
อีหอม มาหิวเข่า อีหอมนะมาเลยหิวเข่า
เออผมเริ่มยาวเลยได้จ้อย
อีหอมเลิก
เริ่มยาวคือเก่า
อีหอมนะมันหิวเข่าหรือมาเลย
หึ เป็นอะไรหิวข้าวคือบ่เห็นกินขนม
เอาไปแช่เย็นไว้
บ่ โอ้ย <laughs> เอาไปแช่เย็นไว้กินตอนไหน
กินขนมตอนกินก่อนพอแล้ว
<laughs>
ยังแตก
อันนี้ตก
ไม่รู้มันแตก
จั่งใด รู้สึกจั่งใดเข้าวัด
เป็นอะไร รู้สึกดีเนาะพี่น้อง
เคยเขามาลายเถื่อเลย
แบบเขาเคยเนี่ยเนาะเขาเคยเขาเป็นพี่ได้เขาว่าสิออกฮอด
เอาก็เข้าสองหาก็เข้าสองเทื่อไงซุมเราสองสองเทื่อ
อันที่เป็นครั้งที่สองพี่น้องเพิ่นมาอยู่พี่แล้วลงใส่บาตรแล้วก็ลงลงใส่น้ำกันเนาะเป็นครั้งที่สอง
แม่น แม่น เป็นครั้งที่สอง
ทำบุญเอียงก็ตักบาตรร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเพิ่นว่า เป็นเนี่ยเกินก่อย
เขินๆว่ะ
เขินเขินเขิน
ทำใจเย็นอ่อยเกินเอื่อยทำ
เขิน
<laughs> แต่ไม่ข้อยเป็นคนจับกล้อง
เจ้าเขินข่อยเห็นหยัง
เขินเขินเบิดสองเลยบัดนี้เขินทั้งกล้องเขินทั้งเมีย <laughs> ตายแล้ว
อยู่นำกันคู่มื้อเว้าอีหลีความเนาะพี่น้อง
หึ
เว้าความจริง อยู่นำกันคู่มื้อเขินสลอยแดงเทื่อหัวอีกอีกเขินเดียว
บางบางเทื่อ
บิดอยู่ผู้เดียวอ้าวสลอยว่ะ
<laughs>
เออคือเขินอ่ะเพิ่นบิดใส่บิดผัวคนเดียวเพิ่นเลย
บางทีก็นั่งบางทีก็นอนนอนข้างข้างก็เว้ากันก็เขินเมียบางทีก็ <laughs> เมียเว้าหยอกหน่อยหนึ่งก็เขินจักเป็นหยัง
อ้อเคย ว่าฉันชินเคย
มันบ่แม่น
แต่เราก็ชินเลย
มันบ่แม่นบ่ชินมันก็คือเก่า
ก็เป็นคนเท่านั้นพี่น้อง
แบบว่าสิว่าจั่งใดสิเฒ่าไปก็คือเก่าหั้นนะ <laughs> ยังเขินเมียคือเก่า
ทำ จะฟังเด้อไอ้อ่อยเว้านี่เด้อ
เขิน
นั่นน่ะ <laughs>
โอ้ยป้าไปเปลี่ยนเครื่อง
รักเราไม่เกาเลยนี่
บ่
<laughs>
ไปเปลี่ยนเครื่อง
ยังเขิน
ออกดำหน้า
ปะ
ตอนมันก็ครึ้มแล้วเนาะ
เขิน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 
บ่มีฮอดเวลาพี่
เขิน
อืม
น้องเอ้ย
เขิน
มีฮอดเวลาปัดใบไม้ใบตอกมาเมื่อใดก็ค่ำ
ฮะพี่ เป็นจั่งใดใส่บาตร
คัก
คักบ่
สลอยออกไปเอาข้าวอยู่หน้าอะไรก็เอิ้นมานำ
คักบ่ คักบ่
กล้องสลอยมันสิอาจ
คัก
มันอยากจะสั่นยึกๆยักๆกล้อง
ยึกๆยักๆนะพี่น้อง มันเป็นหยังสลอยสิไปแปลงอยู่
ตกขี้ตมหลายวะ
มันตกคากล้องมันบ่ดีพี่น้องหัวมุนมันน่ะอยากให้อำมาลาซื้อมาให้เด้มันดีดออกเองตกขี้ตมน้ำขี้ตมหลายเทื่อเลย
<laughs> อื้อหือ
คือหัดมันดีดโลซับลงกีตกดิน
ไป
ตัก
ไปหาเปลี่ยนเครื่องพี่
กลาง
ออก
ไปไปแล้ว
น้องจ๋าแม่สิไปออกนาบัดนี้ปิดกล้องดู
เออพอรวยด้วยค่ะ
ปิดเองไหม
พี่น้อง อันหยังก็มื้อนี้บ่าวอ้อยก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าดำนาคือเก่า
ขึ้นมาแต่ใส่บาตรพี่น้องไปแล้ว
ดำนาคือเก่า เอ้า
ไปแล้วสบาย
สบายด
สีบายดี
ดี เอาใหม่ดู
ว้าย
<laughs> เอาใหม่ดูเอาใหม่ดู
สบายดี
กระต่ายอันนี้ก็ค่ะ